คนที่เป็นวิตามินน่ะเราอยากให้เขามาอยู่ในทุกช่วงเวลาของเรา วิวกับครอบครัวเนี่ยผมจะผมจะไม่ได้แยกจากกันกับวิวคือผมรู้สึกดีครับแค่หันไปแล้วเจอต่างคนต่างปรับเข้ามาเจอกันตรงกลางผ่าตัดเข่าผมเดินไม่ได้สองเดือนแบบเต็มๆครับประทับใจในสิ่งที่เขาทำให้ จริงๆเอาความเป็นจริงเลยนะผมรู้สึก ผมว่าก็เรียนรู้กันมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็แล้วก็ผมเชื่อว่าการเรียนรู้มันไม่มีวันสิ้นสุดมันน่าจะเรียนรู้ต่อไปเรื่อยๆ ชัดๆเลยก็คือช่วงที่ผมผ่าตัดเข่าผมเดินไม่ได้สองเดือนแบบเต็มๆครับไปโรงพยาบาลเขาก็ไปโอ้เขาไปบ่อยมากครับแทบทุกวันแล้วก็กายภาพเขาก็วันไหนที่เขาว่างเขาก็ไปเป็นเพื่อนอยู่ที่บ้านบางทีก็ซื้อนู่นซื้อนี่มาให้กินเพราะรู้ว่าเราออกไปไหนไม่ได้อะไรเงี้ยครับประทับใจในสิ่งที่เขาทำให้ ได้เห็นมุมต่างๆของเพื่อนด้วยของแฟนด้วยของพี่น้องด้วยโอ้ทุกคนในบ้านก็ช่วยหมดเลย พี่ก็ขับรถไปส่งตั้งแต่เช้าแบบตื่นแบบกายภาพเก้าโมงตื่นแปดโมงเจ็ดโมงเงี้ยไปส่งทุกเช้า ซึ่งผมรู้สึกแบบโหการมีคนข้างๆมันสำคัญนะ การมีคนมาเห็นใจเราการมีคนมามามาเข้าใจเราอะมันมันมันมีความหมายมันไม่ใช่ว่าแบบคุณจะมาเรียกร้องให้เขาทำอะไรทำอะไรในช่วงที่เขาไม่สามารถทำได้ ไม่จำเป็นต้องแบบ ผ่าตัดก็ได้ไม่จำเป็นต้องป่วยก็ได้บางทีเขาเป็นทุกข์อ่ะเขาก็ไม่อยากทำในสิ่งที่คุณอยากให้ให้เขาทำแต่แต่แบบบางทีคุณก็ไม่ได้เข้าใจคุณก็คุณก็แค่คิดว่า เป็นทุกข์เดี๋ยวก็หายอะไรอย่างเงี้ย คำว่าวิตามินของผมที่ผมรู้สึกเวลาเราอยู่กับใครแล้วเรารู้สึกกระชุ่มกระชวยมีพลังอ่ะเรารู้สึกว่าคนคนนั้นต้องทำให้เราสบายใจเวลาที่คุณรู้สึกไม่ดีอ่ะมันจะแวบเข้ามาในหัวครับว่า คุณอยากจะเจอใครคุณอยากจะเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังซึ่งผมรู้สึกว่าคนที่เป็นวิตามินอ่ะเราอยากให้เขามาอยู่ในทุกช่วงเวลาของเราอะไรเงี้ย บางคนเราจะรู้สึกว่าเราอยากจะพูดแค่เรื่องดีๆให้เขาฟังผมรู้สึกว่าอย่างนั้นมันมันไม่ใช่ความรัก ที่ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ ผมว่าความรักที่ร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะคือ คืออยู่ด้วยกันได้ในทุกช่วงเวลาทุกทุกทุกอารมณ์
ทั้งทั้งสุข
ทั้งสุขทั้งทุกข์ครับ
เศร้าเหงา
วิวกับครอบครัวเนี่ยผมจะผมจะไม่ได้แยกจากกันหมายถึงว่าเรารู้สึกว่า
มองเขาเป็นครอบครัว
อืมใช่เพราะว่าผมให้ความสำคัญกับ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 ครอบครัวผมมากแต่มันก็มีบางอย่างที่เราไม่ได้เล่าให้ครอบครัวฟังเวลาเจอปัญหาเวลาเหนื่อยผมจะไม่เล่าให้เขาฟังเพราะผมกลัวว่าเขาจะเป็นห่วงเราอย่างแฟนอย่างวิวอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเออเขาเข้าใจเขาเป็นคนหนึ่งที่แชร์ได้ว่าเราเจออะไรมาเราเหนื่อยอะไรแค่ไหนอะไรเงี้ยคือวิตามินสำหรับผมอะผมไม่ได้ต้องการให้คนมาปลอบใจผมนะแค่เป็นคนที่ผมยินดีจะเล่าให้เขาฟัง
ครอบครัว
มันก็รู้สึกดีขึ้นแล้วมันก็รู้สึกสบายหายเหนื่อยขึ้นแล้วอะแค่หันไปแล้วเจออะ การอยู่กับเขานี่แหละคือการพักผ่อนคือเขาก็ไม่ได้แบบว่าเออวันนี้เจอได้เจอกันต้องไปนู่นไปนี่อยากไปที่นู่นที่นั่นที่นี่เยอะๆแยะบางทีก็แค่แบบ
อยู่ด้วยกัน
เจอกันแล้วก็
กินข้าวอยู่เฉย
เอออยู่เฉยๆบางทีผมหลับด้วยซ้ำ
ๆอืม
แต่ว่ามันก็คือการอยู่ด้วยกันซึ่งเขาเข้าใจเขาก็เขาก็เขาก็เข้าใจซึ่งผมก็รู้สึกว่าเออเราก็โชคดีเหมือนกันนะที่แบบมีคนเข้าใจ กับวิวคือต่างคนต่างปรับเข้ามาเจอกันตรงกลางไม่มีใครเป็นตัวเองได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียนรู้กันเรื่อยๆ ความคิดเราก็ค่อยๆเปลี่ยนการที่เราจะอยู่ร่วมกับใครสักคนหนึ่งมันมัน มันต้องปรับผมว่าก็เรียนรู้กันมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็แล้วก็ผมเชื่อว่าการเรียนรู้มันไม่มีวันสิ้นสุดมันน่าจะเรียนรู้ต่อไปเรื่อยๆ
อย่าทำอย่างเขา อย่าให้ฉันรอ
ใจผมอยากจะให้คนดูค่อยๆซึมซับบทเรียนจากละครเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นตัวดีหรือว่า คนไม่ดีทั้งโค้ชวินัสทั้งฟินทั้งไอรดาหรือแม้แต่ พ่อแม่หรือแม้แต่ แม่พระเอกทุกคนมีบทเรียนที่คุณเรียนรู้หมด แล้วแล้วมันเป็นบทเรียนที่ดีมากนะเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผมตัดสินใจรับเรื่องนี้มันไม่ใช่จากบทละครของชวินคนเดียวผมชอบแมสเสจที่ละครเรื่องนี้จะส่งไปถึงคนดูมันเป็นเรื่องของคนทุกคนที่อยากจะประสบความสำเร็จและมีแนวทางที่ต่างกันทุกคนมีบทเรียนหมดซึ่งถ้าเกิดทุกคนได้รับรู้ถึงเรื่องนี้ผมผมเชื่อว่าเราจะมีสติ แล้วก็ใช้ชีวิตไปข้างหน้าโตขึ้นอย่างมั่นคงมันจะชัดเจนมากว่าแบบ บทเรียนของละครเรื่องนี้คืออะไรข้อคิดของละครเรื่องนี้คืออะไรแล้วคุณจะได้อะไรจากละครเรื่องนี้ไปเยอะมากครับ
ฟินคือคนที่บงการทั้งหมด
หาหลักฐานอะไรก็ได้มาโต้แย้งคำพูดของวีนัส
อะไรก็ได้แล้วมันอะไรอ่ะคุณรู้คุณก็บอกผมมาดิ
พี่จะให้ผมทำอะไรผมยินดีทำทุกอย่าง เพื่อให้พี่ช่วยผม
ถ้าทนเห็นฉันได้ดีไม่ได้ก็ไปผูกคอตายกันสิจิตใจจะได้สงบสงบ
ฉันไม่มีทางให้เรื่องนี้มันจบลงที่แกได้รับบทเหยื่อผู้น่าสงสาร เรื่องนี้มันจะต้องจบลงที่แกได้รับบทนักโทษ
อยากได้วิตามินแบบนี้ไปหาซื้อที่ไหนครับ
โอ้ไม่มีหรอกครับ
หรือว่าวิตามินนี้มีเจ้าของแล้วอะ
มีแล้วครับ